สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม ROV ในโหมดลงแรงนะครับผม วันนี้ผมก็มากับเพื่อนของผมนะก็คือจุนั่นเองนะครับ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
โอเค เพื่อนได้ยินไหม โอเคปะ
มาดิ
ไปลุยกันเลย อันนี้เราเล่นเมจนะครับ เป็นอลิสเตอร์นะครับ นักจับในตำนานนะผม <laughs> แล้วก็มีแก๊กมือผีมากับเราครับผม อันนี้
ชื่อนี้
แก๊กมือผี <laughs> ตั้งชื่อให้เขาครับเขาต้องเก่งแน่นอนครับ เป็นถึงแก๊กนะ
เกี่ยวไปเลย
ไม่น่าเกี่ยว แต่ว่าไอ้นั่นก่อน The Flash มาแล้ว The Flash เห็นเรา
ไม่แก้ไปเวทแก้ไปเวท
แก๊กไปเวทครับ
แก๊กสามคนนะจ๊ะ
แก๊กระวังนะ มาดิ โอ้ย แก๊กช่วยด้วย โอ้โห ต้อง flicker แน่แล้วทีมเรา ไม่ทีมเราเราเนี่ยแหละ อุ้ยเอ้ยเขามี execute ครับ ผมพลาด โอ้โห โดน first blood <laughs> sorry sorry ซิลรอเราด้วย เราขอเก็บ creep ด้วย ซิลไม่ให้ ขอบใจ โอเคครับ โอ้โห เราโดน The Flash ตอดอย่างนี้เราจะไปไหนไม่ได้เลยนะ เราต้องเอาออกรองเท้ากันเวทครับผม หรือคือรองเท้ารถ CC นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราจะอยู่นี่ก่อนนะ อยู่กลางก่อนนะ แต่เราค่อยไปแก๊งกับเพื่อนๆครับ โอ้โห จะแย่ละ เราไปแก๊งแล้วนะครับ
เออได้แล้วครับ
ได้แล้ว ไม่เป็นไรเราอยู่ช่วย โอเค มาแล้ว
เออข้างบนโดนสามเลย
เอ้า โจ๊ก เราไม่ทันนะ มีคลิปเหลือไหม
เจอ
เหลือตัวเดียว
อาเซน่าละ
อ่ะ
ไม่แก๊กแก๊กไม่ยืนเดี๋ยวแฟดมาเดี๋ยวแฟดมา
เอ้ยเดอะแฟตมา
ช่วย
เราต้องตีมังกรก่อน
ช่วยเพื่อนก่อน
อเลสเตอร์นะครับผม
ไม่เอาเดี๋ยว
โอ้โห ไม่ได้ ไม่ทัน ไม่ทัน โทษที
ไม่ไม่อารัมมาอารัมมา
เฮ้ย คิล่า คิล่า
ไม่อารัม
จับ จับ จับ
ไม่อารัมอยู่หลังบ้านเรา
โอ้โห แย่แล้ว ไปแล้ว ซิลนะครับ บาย ถอย บาย ถอย
ช่วยได้นะถ้ามีคนช่วย
ไม่มี ไม่มีเพื่อน ถอยมัน
มันจะตาย
อ่ะ มา เราไม่มีตัดเลือดเลยนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ มันเอาเลือดมาจากไหนวะ เดี๋ยวแฟตมาระวัง โอ้โหโดนจากอะไรอ่ะอุ้ยกำ
เลื่อนหมดเลย
โอ้เลือดหมด เราต้องออก Mace of the Magi นะครับ เพราะว่า เราเดินโดน The Flash ล้วงนี่ตายง่ายมากนะ ตอนนี้ศัตรูฝั่งศัตรูมี damage เวท3คนนะครับ ยังไงเราต้องออกทอยนะ ต้องออกทอยครับผม ถ้าไม่ออกทอยน่าจะสู้ไม่ได้ครับ ทอยเราจะขึ้น item ชิ้นที่5นะครับผม สำหรับทอยนะ โอ้ย อารัมอารัม อารัมยังไงอารัมยังไง เกือบแฟบ
ตอนนี้เลือดแฟดยังไม่ตายนะกินไปสองดวงแล้ว ค่อนข้างจะมี
เราเดินไม่ได้เลยอะนาย
กีล่าอยู่บน
คีราอยู่บนเห็นแล้วล่ะ ไปฆ่าเวอร์เรสแล้ว
อู้เยอะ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  ล่างล่างล่างเยอะล่างเยอะ
เอาไง
กลับมันกลับไปกลางระวัง
เรามีคลิปเหลือปะ
นี่
เราเข้านะ ให้เราจับอารัมไหม
จับโจ๊กไม่ดีกว่า อารัมก็ได้จับเลย
เฮ้ยมันจับก่อนอะ เราจับกลับอะ
โอ้โหจะแปด
ไม่น่าจับเลย เพื่อน
ไม่ตาม
โอ้โหเยอะเฮ้ยไม่ไหวเพื่อนถอยก่อน ไม่มีโอ้โหไม่มีเลย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยฆ่าได้นะ
เนี่ย
ฟิวฆ่าได้
อารัมโอ้ยนิดเดียว
เฮ้ย สวย
ตันตลอดเลยเนี่ยโอ้โห
มาซีซีมาซีซี เอาแล้วถอยเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม
เดอะแฟตมานี่ตายเนี่ย
อะไรจะลงมาด้วยระวัง
โอ้โห อุ้ยซิวไหวเหรอ
ไม่ดูไม่ไหวหรอก
เรากลับแล้วนะ
จะตาย
ตอนนี้เงินเราเท่ากันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็รบกวนช่วยกดไลค์กับกด Subscribe ด้วยครับผม โอเคครับ อ้าวเวเลส เวเลสไม่ไอ้นี่นะ ไม่กลับบ้านนะครับผม เราช่วยต้อง
เดี๋ยวแฟดมาล่าง
เดอะวัตเวเลสมาดิ เอ้า กำ เรางงเลยครับตอนแรกเขาจะขึ้นมานะ เขากลับไม่ขึ้นมานะผม เอาเวเลส เอ้ายังไง
กลางโดนนะ
จับแล้วเวเลสเวเลสโอ้โห สวยแล้วครับ เวเลสทำอะไรไม่ได้ครับถอยครับถอย โอ้โห ไปแล้วกลับบ้านกลับบ้านเลย ถอยถอย เราไปแวะกลางนะเดี๋ยวแฟดมาครับคิดจะมาล้วงนะครับ แล้ววอลเลสก็ตาย <laughs> โอเคซิล บนทำอะไรไม่ได้ละ บนแตกแน่เลยอ่ะเราจะปล่อยนะ เราไปแกงล่างนะ ให้จับเลยไหม
โอ้โหไม่ถึง
โอ้โหไม่ถึง
นิดเดียวเลย
flicker นะเมื่อกี้เห็นไหม เอาป้อมไหมอุ้ยคีล่ามาคีล่ามา
เออ เยอะเยอะไงก็เลยถอยก่อน
ปล่อยไหม
ถอย
นี่จริงเรามีจับนะ
ไม่คุ้มอยู่
มา
เพราะว่า กลัวพลาดแล้วเดี๋ยวมันมีคนมาเติมค่าเติมละ เพราะทีมมันตอนนี้เกิดครบหมดแล้ว สลับอยู่สลับอยู่ก่อน
โอ้โห จับ มา The Flash ตายครับ shutdown เลยรู้จักไหมคำว่า shutdown อ่ะ
เอาดาว
ไม่ได้เก่งนะครับลุม
นี่มีมาคนเดียว
พี่มาเป็นล้านนะผมโอ้โหตายครับเจอคีล่าจับเราหมดนะเสียดายจริงๆตรงกลางน่าแตกนะไม่น่าเหลือ
เจอไปไล่มาเลย
ไปครับไปช่วยซิลนะ
โดนเวทโดนเวท
โอเค ซิลได้ buff อยู่ครับ มันจะไปอัดเวอร์เลสกันนะ อ้าว เราจับได้ครับตัวหนึ่ง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเราไม่ไหวนะ โอ้เราไม่รู้จะช่วยยังไงละ ที่แคบด้วย มา เราก็คอยกันไม่ให้มันออกนะครับลุมสิเพื่อนเก่งมากต้องลุมโอ้โห เรามากัน 4 5 6 คนนะครับ
เกมนี้เล่น5 คน
โอ้ เป็น5 คนเหรอ
ไอ้หกคนเลย
หยอกหยอกหยอกถอยมาไหมเหมือนเขาพร้อมที่จะตีเราแล้วนะ
เอามังกรเล็กอยู่มังกรเล็กอยู่
มังกรเล็กเหรอได้เลย เราจับอะไรกันไหม
เดี๋ยว
โอ้จับจับจับ
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์พี่
โจ๊กเกอร์วิ่งเหรอดักไว้ดักไว้
เออเยอะเยอะเยอะ
อ้าว มาเราเอง นายถอยเลย เดี๋ยวแฟตก็มาแล้วครับผม เดอะแฟตโอ้ตายแล้วตายแล้วเดอะแฟต ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับไปกลางดีกว่าแต่เพื่อนเราไปไหน เพื่อนเราจะเอา creep อยู่นะเราก็ต้องช่วยครับผม ไม่ใช่หรอกเราจะแท็ก creep นะ <laughs> เอาซิลตัวนี้ไหม เยี่ยมครับไปแล้วไปแล้วโอเค ไปกลางครับเดอะแฟตเดอะแฟตคู่อริของเรานะ มาเดอะแฟตมา ไม่ต้องมาโจ๊ก เพื่อนตีป้อมก่อน ทุกคนตีป้อม
เดี๋ยวกันล่าง
กันล่างแล้วมันมาเยอะมากเลยนะเราว่าถอยเถอะเยี่ยม มันต้องรู้จักหลบอย่างนี้ คีล่าคีล่าคีล่า วิ่งไปครับฝั่งเราวิ่งด้วยความเร็วแสงนะ มา
อ้าวโดนละ
อ้าวตายแล้ว มังกรไหมมังกร ฝากหน่อยไหมมังกรเนี่ยเราจะไปกันกลางเนี่ย
อ้าวปลาอยู่นะ
นี่สุดยอดจริงๆครับ เดินกัน5คนครับ เดินตัวเดียวนะครับ ตาย <laughs> เราต้องเดินกันเยอะๆนะเพื่อนๆ Aleister skill 1นะครับ ก็วางขวางไว้ศัตรูวิ่งมาก็จะโดน stun นะครับผม แหลดเกือบโชว์โหดนะครับผม นี่เราดักฝั่งไหนดีเนี่ย เลนนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้ามานะครับ วางบ่อดักเลยครับ ออลัมครับผม ออลัมจับเราครับ เจริญแล้วครับผม โอ้โห เราจับคืน แล้วเราก็ตายครับผม คือไม่ตายด้วย เจ้า เราไม่ตายครับ เราถอยเลยครับผม เราต้องคอยวางสตันให้เพื่อนนะ โอ้โห เนี่ยนะ เราได้ออลัมนะครับ ฝั่งเขามีแต่ damage เวทนะครับ เดี๋ยวเราออกทอยนะ <laughs> เราออกทอยนะครับผม damage เราอาจจะหายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะดีกว่านะ ตามครับตะระดำตำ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 มันตัวสลัดละ ตะระดำอ้าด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 า มา ออลัมไปหานะไบคุง เห็นไหมตะระดำตำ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 ฝั่งเราเอาโจ๊กเกอร์ไหม เอานะครับ
ได้อยู่แล้ว
คีล่ามาเลย ลุย ตะระดำตำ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 
ขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะลง
โอ้ยกำ
ไปรวบนะไปรวบ
ไม่เป็นไร จับ โอ้โห ทุกตัวมาหาเราหมดเลยลาก่อนทุกคนคือ เกือบดีเกือบดี โอ้โห บายบายนิวซีแอคชั่นบายบายโอ้โห สุดยอด
ไม่ไหวก็ระวัง
เดอะแบกบายครับผม
ตายหมด
ฝั่งเราไม่ใช่ฝั่งมัน ชนะแน่นอนครับ อันนี้จุเขาเล่นบายนะครับ เล่นอย่างโหดเลยออกดาบตัดเลือดนะ เราก็มี ไอ้นี่นะครับ สมุดตัดเลือดนะ นี่ครับเวอร์เรสไปขู่นะครับ ผมว่าจบเลยได้นะเนี่ย เพื่อเรากะจบเลยครับ จบได้เลย โอเค เดอะแฟตเกิดแล้วต้องรีบจบ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ชนะแน่นอนครับตานี้
ไม่น่า
ไม่น่า
ไม่ไหว
แย่แล้ว
ตัวเข้าแรก
แย่แล้ว แย่แล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยนะ เอา buff มันนะ เอา buff มัน เอากวาดให้หมดเลย อุ้ย คีล่าอย่างงี้คีล่ามาเอาบูแน่นอนเลย
ระวังคีล่ามา ยิงค้ำมังกรมา
เรา
เดี๋ยวกำลังไปเติม
The Flash The Flash เอาลำอยู่เอาลำอยู่ เอาไหม The Flash ไหม
เดี๋ยวเอาลำ ตี
เอามา
จับได้ไหม
จับได้นะเอาเหรอ
เอาดิเอาดิจับได้ก็เอา
เอาจับแล้วอ่ะโอ้โห ลาก่อนทุกคน ไปแล้ว flicker หนีแล้ว นายเรากำลังตามนะ
คือ
โอ้โห
มันนั่นอยู่
อย่าตามข้าอย่าตามโอ้โหอาเรนได้โอ้โห การเสียสละอเลสเตอร์ตัวเดียวนะครับชนะแน่นอน <laughs> นี่เราออกฟอร์ตี้นะครับผม damage เราอาจจะไม่แรงนะครับแต่ศัตรูหนืดแน่นอนครับผม เอาบนได้นะ ถ้ารอบนี้เสร็จแล้วไปเอาอันนี้ไหม dark ไหมถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ไอ้นั่นมานะชื่ออะไรนะคีล่ามี ulti เหรอ
อืม
โอ้โหตายแน่นอน วอลเลต
สวย
สุดยอด
ไม่คุ้มเลย
โอ้
ตี7 วิตีมาก็ฆ่าได้
วอลเลตมาแล้วครับแต่เริ่มเต็มถอยด้วยอารามเกิดแล้วนะ ไปเอา dark ไหมบอกเขา
กลัวไม่ทันเติม
เราเป็น mage เราต้องโซนนะครับผม
มันรู้แล้วว่ากูส่ง มัน ทันอยู่ทันอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นเรา
สวย
โอเค โอ้ยกดผิด เมื่อกี้เราโซนนะครับเป็นการโซนที่แท้จริงนะ ปะ อ้าวเพื่อนมานี่ดิ โอ้โหเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเห็นอะไรปะ
เป็นกำลังแตก
โอ้ย อ้าว หลบกันครับ จืบจับแล้วเอาตัวนี้เอาตัวนี้โอ้โหเยี่ยมยอดครับ
ต่อดีต่อ
ต่อก็ได้ คลิปล่างไม่เอาใช่ไหม
ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว เฮ้ยทัน
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน ติดสตันไปออลามเยี่ยม เราจบเลยไหม
จบเลยจบเลย
ล่างไม่เอาเหรอ
ไม่เอาทิ้งเลย
โอเคมีคีล่ามาอ้อมหลังนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้ ตีป้อมดิเพื่อนเข้าให้แล้ว
โอเค มา ให้จับตัวไหน
ตีป้อม
โอเค
จริงๆไม่เข้าไม่ตีป้อม
จับ
ผมว่าตีป้อม
จับ
ตีป้อม
เราคอยจับสตันนะครับ โอเครอบนี้นะ MVP น่าจะเป็นจุนะส่วนเราผมว่าน่าจะที่3แหละ เป็นผู้ชายนับ3นะครับเดี๋ยวดูเราได้3หรือเปล่า ถ้าได้5นี่ฮาเลย เฮ้ยชุบที่3ครับ ผู้ชายนับ3จริงๆ
ทำไมทายหวยไม่ถูกเลย
อันนี้ไบร์ทครับที่1นะครับต้องขอบคุณจูนะครับมาช่วยเราแบก rank Diamond นะแบก Commander อย่างฮาเลย เล่นกับเพื่อนก็สนุกดีนะครับ เรามาดูนะครับ เราได้อะไรนะ Aleister เรานะครับ 9.0 ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ kill 6 ตาย 5 assist 11 นะครับผม อย่าง work เลยครับ อันนี้เราออกทอยมานะ คือเราออกมากันนะครับ เพราะศัตรูมี damage เวท 3 ตัวเลยนะ ที่เรา ออก item ชิ้นแรกนะครับ Of the Magi นะครับ เพราะว่าจะได้มาเพิ่มเลือดให้เรานะ ส่วนรองเท้ากันซีซีมีต้านเวทนะครับ ช่วยได้ตัดเลือดก็ไว้ตัดอารัมครับผมกับอาเรนนะ อันนี้ฟอตตี้ครับ slow ทุกตัวเลย แล้วก็มีทอยครับผม ไกด์หลอก item ชิ้นแรกนะครับ Of the Magi นะครับ กับทอยอ่ะมันจะได้ลด cooldown ไว้นะ แล้วก็ตัดเลือดก็ได้ลด cooldown อีก ทั้งหมดลด cooldown 30% เลยครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะ เพื่อนๆก็ลองเล่น Aleister กันได้นะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตึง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 